สบายดีมากคู่เก่งจังเลยไหนไหนไหนอ๋าเก้าขาซ้ายก้าขาซ้ายสิ่นี่ไม่สบายทำไมนิ้วจะขึ้นเยอะเอ็นอาไม่สบาจะไปยังไงทำไมช่วนงใช่ไม ทำไมไม่สบายหายิบหุ่มใครขึ้นหรือเปล่าทำไมชอบหุ่มหายยังอุ้ยหายแน่ทำไมกูยังไม่สบาย <laughs> <you okay? S 2> อายุใค <you> <laughs> ่อายุสิกอุ้ยเหรอคะ ่วยทำไมเดินไม่หยุดเลยคะต้องนอนหรือเปล่าใช่โอ้กืนตดองกืะต้องกระโด่งกระใช่ ก็เลยสบายดีแล้วหรือเปล่าเนี่ยยังไม่สบายอีกเ,เดินไปเดินมาเหมือนคนสบายดีแล้วนะเนี่ยยงไม่หคนเดินไม่อยู่พิงนค,นคนไม่สบายเหรอคะ 能用平板吗？嗯